ถือว่าสิไปกันเบิดสอง
โดย
กะว่าเดือนหนึ่งแล้วกลับมาจั่งซี้บ่
โดยประมาณนั้นแหละ
ถือว่าแล้ว
จังได้สิประมาณ
แล้วบ่ได้กลับมามื้อนั้นแหละ
โอ้โอ้ยังมีสิทธิ์ว่ากลับมาอยู่เนาะ
โดย
เรื่องสัตว์สาราสิ่งสมมุติว่ามีนี่สิให้ไผเลี้ยงนะ
น้องเลยซื้อหมูสองตัวไว้ให้น้อง
เอ้อเจ้าชื่อหมูเด้
โดย
โดย
หมูใหญ่หมูน้อย
หมูน้อย
หมูน้อย
จักแสนล่ะ
ซื้อโตละพัน
ตัวละ1,000 บาท
โดย
โดย
โอ้ ค่ะสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องพัดหรือว่าน้องเตี้ยพี่ดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะทางสาวนวลก็บ่ได้เข้ามาเฮิงพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเข้าไปโอบไปลมไปลิ้นนำน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้นะ ก็มีเรื่องสำคัญอยากคุยอยากหยังเอยากลมนำเพิ่นแหน่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ผู้น้องเตี้ยมันหยังน้องเตี้ยเนาะถอยหน้าถอยดังอยู่นะฮะ <laughs> โตเนาะบ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นเพิ่งเติบสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยสิไปไสนี่ฮะ
สบายดี สิไปผสมบักพริก
สิบ่ตัวเจ้าสิไปไสเมื่อกี้นี่หั้นนะ
อ๋อ สิไปโฮมบักแตง
เตียวว่าสิไปโหด
โพดมักแตง
โดย
โดย
ไปโพดมักแตงสวนอยู่นาพู้นบ่
โดย
เออเออๆอิหยังล่ะไปสุกมักพริกเอื้อคือบ่เข้าใจแนวใดฮะ
ไปเฮ็ดงานอยู่ไปผสมบักพริกเด้
อยู่ฝั่งไทย
อยู่ฝั่งไทย
โดยฝั่งอีสาน
อ้าวเป็นหยังน้อคิดอยากไปทำงานอยู่ประเทศไทยบัดนี้นะ
โดย
ไปนำไผน่ะ
ไปหลายคนไป
ไปหมู่ หมู่ในบ้านนี่แหละ
มันเฮ็ดบัตรบ่ล่ะ
บ่แบบเซ็นอิหยัง
เซ็นไปซื่อ
มีแบบคนฝั่งที่รับเราอะเพิ่นรับ
โดยเส้นลายสื่อ
เพิ่นไปเซ็นรับเอาหั้นนะ อยู่ฝั่งเรา
เอ้า คนไทยน่ะมาเซ็นรับเอาคนลาวไปทำงาน
โดย
โดย
เอ้ามีบ่แบบนี้กะ
มีเขาไปคุปี
มี
ปันจักร้อยเอื้อยก็สิไปนำนี่
เขาให้เป็นสวนแบบ
<laughs> ปันจักร้อย
ให้เป็นส่วนเลย
ให้เป็นชวน
โดย
ชวน
แบบ
เท่าใด
คนหนึ่งสวนหนึ่งอะ มีอยู่สี่คน
หลายให้เป็นแต่ละหัวคนในหัวละ5,000
น้องเตี้ยก็ไปบ่
โดยไปเบิดสอง
อ้าวแล้วแล้วบัดนี้เนาะเอื้อยมาสิเห็นไผบัดนี้นะ
โดย
ไปทำงานเบิดสอง
โดย
สมมุติเหมาบ่บ่เจ้าเว้านี่นะเป็นสวนได้สวนละ5,000จั่งซี้บ่
โดย
แม่น เราแล้วไวก็ได้เมือไวแบบนี้หั้นนะ
โอ้จักมื้อล่ะ
เป็นเดือน <chuckles>
อ้าว สวนกว้างใหญ่ส่ำใดบัดนี้ต่อ5,000
ประมาณเดือนหนึ่ง
บาทน่ะ
ก็
ใหญ่เติบสวน
ใหญ่อยู่
สวนใหญ่เติบ
โดยเพิ่นปลูกเป็นไหนาใหญ่ไหนาดุดนั่นเด้
จักเมตรบาดนี้ เจ้าซุมเจ้าเห็นน่ะบ่
โดยน้องเคยไปเทื่อหนึ่ง
เออเคยไปเฮ็ดแล้ว
โดย
ได้จักพันมาบ้านบัดนี้
น้องเฮ็ดสวนเดียวได้เงิน4,000
ได้เงิน4,000อยู่จักมื้อ
โดย มาเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง4,000 บาท
โดย
อ๋อ
แต่ปีนี้เพิ่นขึ้นให้5,000เนาะเพิ่นว่า
สวนหนึ่งต่อ5,000 บาท
โดย
ไปรูดหมากพริกสุกบ่
ไป
รูดเอาใน
บ่ไปผสมพันธุ์มัน
ผสม
ผสมแบบใดเอื้อยงง เจ้าคือบ่เฮ็ดขายซะล่ะหึ
บักพริกหวานน่ะเด้
เจ้าจักสูตรมาแต่พู้นน่ะคือบ่ปลูกแล้วก็เฮ็ดผสมเอาเอง หือมีอาชีพอีกไดนี่น่ะ
โดย
เออผสมแบบใดหมากพริกเผ็ดแดให้มันเป็นกลายหมากพริกหวานจั่งซี้บ่
แบบบักพริกเผ็ดก็แต่งพริกเผ็ดพริกหวานก็แต่งพริกหวาน
อ้าวซั้นบ่
โดย
คือว่าเอาผสมกันซะ
ผสมแบบ
แบบ
ให้หมากมันจับหั้นนะแบบเลือกเอาแบบต้นหนึ่งสิเอาจักหมากแบบนี้หั้นนะ
โอ
ถ้ามันดอกหลายก็ปิดออก
้ ปิดดอกออก
แม่น
โดย
ว่าเอาไว้ประมาณ ต้นหนึ่งจักดอกบาดนี้
แต่ละต้นหั้นแต่ละต้นหั้นเขาบ่จงหลายเด้เขาย้ำต้นมันหักต้นหนึ่งหั้นมีอยู่10หมาก
เออ สิเดินทางไปมื้อใดซั้นล่ะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นเลย
โดย
ป๊าเนาะ คือว่าจั่งซั้นบาดนี้น้อ บ่อยากเลี้ยงแล้วบ่สัตว์สาราสิ่งน่ะหะ ถือว่าสิไปกันเบิดสอง
โดย
กะว่าเดือนหนึ่งแล้วกลับมาจั่งซี้บ่
โดยประมาณนั้นล่ะ
ถือว่าแล้ว
แล้วมื้อใดก็กลับมามื้อนั้นแหละ
จนว่าส่วนหนึ่ง
โอ้ โอ้ยังมีสิทธิ์ว่ากลับมาอยู่เนาะ
โดย
เรื่องสัตว์สาราสิ่งสมมุติว่า มีนี่สิให้ไผเลี้ยงนะ
น้องเลยซื้อหมูสองตัวไว้ให้น้อง
เอ้อเจ้าซื้อหมูเดะ
โดย
โดย
หมูใหญ่หมูน้อย
หมูน้อย
หมูน้อย
จักแสนล่ะ
ซื้อตัวละพัน
ตัวละ1,000 บาท
โดย
โดย
โอ้ ให้น้องเบิ่ง
โดย
เออ
ไอ้น้องเกลือค่ะ
เอื้อยคิดว่ามามื้อนี้น่ะฮะที่ว่าเจ้าเว้าเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เนาะบ่มีสัญญาณหรือเครือข่าย ได้ให้อยากให้เจ้าน่ะไปเปลี่ยนซิมหลักเก้า ได้ขึ้นทะเบียนตะกี้ที่แรกเอื้อยว่าสิซื้อซิมมาให้หั้นนะ แต่บัดนี้ทางศูนย์เพิ่นว่าบ่สามารถขายให้ได้เพราะว่าเราบ่แม่นขายไปโลโลเลเลหั้นนะเพิ่นว่าจั่งซี้
โดย
เลยว่าเอาเจ้าของโทรศัพท์น่ะมาลงทะเบียนเลยแล้วก็เอาซิมใส่เลยจั่งซี้นะ เพราะว่าเจ้าสิข้ามฝั่งไทยก็คือว่าบ่ได้เปลี่ยนเนาะ
โดย
เออจบกันพ่อพี่น้องเอ้ย คือทางน้องเพิ่นสิไปทำงานทำลาทำการ เออเออๆๆถือว่ารถเพิ่นมาเอามื้ออื่นเนาะ
โดย
ถือว่ารถคนไทยเลยแม่นบ่
รถ
บ่เออ
ในบ้านเพิ่นไปส่ง
คนในบ้านเนี่ยเพิ่นไปส่งฮอดอยู่ท่า
ฮอดบ่อนข้ามน้ำ
ลาน
มันข้าม
รถในบ้าน
ท่าขาม
แล้วข้ามไปฮอดพุ่นแล้วก็
ไปทางใดก็ท่าค้อท่าขามบ่
บ่เนี่ยไปทางบ้านทะโพนี่
บ้าน
โอ้ท่าโพทางนี้
นาโพ โดย
อุบล
โดย
แม่นบ่
แม่น
โดย
เออแถวอุบลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อย่าไปอย่าอันนั้นเด้น้องเตี้ยเห็นบ่าวอุบลน่ะเอาบ่าวอุบลมานำบ่ได้ได้เด้อ
บ่กล้าเอามาเด้อ
<laughs> หือบ่กล้ามาดอก
โดย
เป็นหยังจั่งว่าบ่กล้า
บ่กล้าเด้อ
<laughs> ย้านอันในบ้านเพิ่นจับเนาะ
โดย
เออถ้าเอาเด้ซะถ้าเอาได้อยู่พู้นเลยบ่
ไปเด้สิเอา
<laughs> หือไปเด้สิเอา <laughs> โอ้ยหยอกน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย เออเว้าบ่ได้เด้ว่าเนาะ สาวลาวมาเก็บหมากพริกว่ะโอ้ยว่ะ ถ้ามีผู้เอาก็สิเอาอยู่บ่น้องเตี้ยหือเอื้อยถามตรงๆฮะ
ถ้าเอยสิกล้าเอา เราทุกข์ยากก็บ่กล้าเอาดอก
<laughs> เออ บ่มีไผกล้าเอา
โดย
เออ คือคิดแบบนั้นล่ะมันบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องอันทุกข์เรื่องยากใดความรักความมักน่ะ เออมันขึ้นอยู่
บ่มีไผกล้าคบดอกบ่มี
หือ บ่มีผู้กล้าคบ
บ่มีดอก
เออเอ้าสมมุติว่ามีเด้ซะเอ้าสมมุติซื่อๆเอ้าบ่แม่นความจริงนี่
ทำนี้เอาได้
เอาบ่สมมุตินะ
เพิ่นจักบ่
<laughs> โอ้ยน้องเตี้ยเนาะ เขินบ่น้องเตี้ย <laughs> มีอยู่บ่ผู้ว่าแถวนี้เขาแซวดิ้นนำเจ้าก็มีอยู่บ่นำบ้านนี่
บ่
บ่มีบ่เคยเออถ้าน้องพัดนี่อาจสิมีอยู่แม่นบ่
บ่เคยมี
เลย
เออ <laughs> เว้ยพี่น้องเอ้ยแล้วแหล้วซะบ่ได้เห็นหน้าน้องทั้งสองแล้วบัดนี้ เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละถ้ามาก็ทักหาเอื้อยแหน่ว่ามาแล้วเด้อว่าซั้น
โดย โดย
เออ นี่ก็มาดิ้นมาหัวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาถามมาไถ่ คือว่าสิมาเปลี่ยนซิมให้แล้วว่าเออทางน้องเพิ่นบ่ได้ลงทะเบียนบ่หรือว่าแนวใดแต่มันเกี่ยวกับหลักห้าเนาะล่ะเนาะที่มันบ่มีสัญญาณ
แม่น
โดย
หรือว่ามันเกี่ยวกับโทรศัพท์เจ้าบ่
เกี่ยวกับโทรศัพท์ก็แม่นว่า หมู่เพิ่นใช้หลักหานั้นหมู่เพิ่นก็เล่นได้
เอ้า
แต่ว่าน้องน่ะต้องไปหาบ่อน <laughs> ย่างหาแบบถ้ามีคนโทรมาก็ต้องไปหาย่างเลาะหา <laughs> จั่งสิเว้าได้
อื ม โดยๆ ถือว่าย่างเลาะหาสัญญาณจั่งคุยกันได้รู้เรื่องเออเออๆเอ้าบัดคนอื่นเขาบัดคือว่ามีสัญญาณเนาะ
แม่นเลย
โดย
แม่น
หรือว่ามันเป็นนำตามโทรศัพท์โทรศัพท์มันอืดหรือว่ามันใช้งานมันอืดเนาะ
แม่น
อืมอือๆน้องเตี้ยก็คือสิไปหาเงินซื้อโทรศัพท์บ่บัดนี้
โดยอยากได้
เอออยากได้อยู่
นี่แหละอยากไปหาอยู่
อยากได้มาเฮ็ดหยังน้องเตี้ย ฮะ
อยากลิ้นคือหมู่เห็นหมู่ลิ้น
อยากลิ้นคือหมู่เฮ็ดหมู่เล่นตัวเองแล้วบ่มีอะเด้
เออ นึกว่าไว้คุยผู้บ่าว
ก็เลยอยากไปหา โอ้ยบ่มีดอกผู้บ่าว
บ่มีดอก <laughs> เออไว้แอบแป๋วลงดินติ๊กต๊อกติ๊กแต๊กแหล้วเนาะ
โดย
เออโพสต์แล้วอะ
เห็นหมู่ลิ้นอยากลิ้นคือหมู่อยู่แต่บ่มีโทรศัพท์ลิ้นน่ะเด้
แต่กะว่าลิ้นเป็นอยู่บ่ถ้าได้
เป็นอยู่แท้
เป็นอยู่เออเอ้าสมมุติว่าไปนี่ได้โทรศัพท์หน่วยเดียวก็ดีใจบ่
โดย ดีใจ
ดีใจเออเออๆ
เห็นหมู่ลิ้นอยากเล่นคือหมู่อยากเบิ่งคือหมู่หั้นเด้
เออๆสมมุติไปนี่แล้วแต่เราสิลงไปเฮ็ดเวียกบ่ล่ะ
โดย
จักโมง
เราก็ลงแต่เช้าเนาะแบบเราเฮ็ดไวเราก็แล้วไวแล้วกลับไว
แบบ ตื้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคืออยู่เรือนเราได้ตื่นแต่4
เออ
โมงนึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบ่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็เข้าสวน
อืม เออๆบอกพ่อกับแม่เจ้าแล้วบ่ว่าสิไปนี่
โดยเพิ่นก็รู้อยู่
อืมเพิ่นว่าแนวใดซะ
เพิ่นก็ถามน้องเพิ่นว่าสิไปไสเห็นน้องมัดเมียนเรือนเด้ว่าสิไปทำงาน
อืม
ว่าก็สิหนีปะน้องเบิดแล้วเนาะว่า
เออแล้วน้องไผสิเฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายให้น้องกินบัดนี้
ให้น้อง
เพิ่น
น้องผู้ใหญ่ได้อาย
ผู้ใหญ่นะเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเด้
เพิ่นนึ่งข้าวก็เป็น
อา
เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นเฮ็ดเป็นหมด
ซุมเจ้าสิปะน้องอยู่สองคนบัดนี้
โดย
โดย
เออโต บอกน้องดีๆได้พื้นภัยได้อล่ะเอ้ย
โดย
หรือว่าสิฝากไว้นำแม่ใหญ่บ่
โดย
แม่นภาคนำแม่ใหญ่หั้น
ฝากไว้นำเพิ่น
อื
แหละ
มอือๆๆส่วนใดมันก็วางใจบ่ได้เดะเด็กน้อยเดะเขายังบ่ใหญ่ปานใด
โดย
อืมย้านพื้นย้านภัยอันตรายได้อล่ะเอ้ย ไปไสมาไสก็ระวังตัวนี้ผู้ใหญ่ไปเบิดแล้วเดะ
โดย
เจ้าก็ใหญ่ผู้นี้ก็ใหญ่ไปเบิดเลย เหลือแต่น้องเนาะ
โดย
ไปร่ำไปเรียนอีกแม่นบ่ เงิน
โดย
ไป
คำนี่คือสิปะไว้นำแม่ใหญ่ให้น้องอืม
โดย
โอ้ยเนาะ น้องพัดนี่ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะเคยไปแต่ว่าไปไทยอีหลีมันก็ต้องใช้บัตรใช้เงินคือว่าแหน่เนาะล่ะ
โดย
อืมก็เลยว่าไปเขตใกล้
เราบัดบ่มีเด้จ้ะ
แม่น
อืม
ก็เลยหาไปแถวใกล้ๆ
อื ม ถือว่าไปคุปีอันนี้เนาะ หรือว่าแนวใด
น้องยังบ่เคยไปเอื้อยเตี้ยเคยไปแต่
น้อง น้องพัดยังบ่เคยไปน้องไปเทื่อหนึ่งแล้ว
โอ้น้องพัดยังบ่เคยไปจักเทื่อ
โดย
โดย
เคยไปแต่เจ้า
โดย
อืม ไปลองเบิ่งเนาะ
โดย
ไปลองเด้อเนาะน้องเตี้ยเฮ็ดดีๆเด้อเนาะ <laughs> เออไปที่แรกไผสอนเจ้าสาเหตุน่ะ
โดย ก็เจ้าของสวนเพิ่นหั้นแหละ
อืมเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อแม่นอยู่บ่
โดย
เออ ม่วนบ่
ม่วนอยู่ก็บ่ได้หนักปานใด
หลายคนเนาะ
โดย
อืมอือๆๆ ถือว่าม่วนอยู่
โดย
พอไปพอมาคือว่าได้อยากมายามใดก็มาเนาะมันใกล้เนาะ
โดย
อืม
ไปไกลไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์บ่มีเงิน <laughs> ไปไกลๆ
ไกลก็อยากไปอยู่บ่ชุมเจ้าก็
คิดอยู่
หือ
ไป
อยากไป
โดย
แบบไกลๆอยู่ประเทศไทยแบบหลายปีจั่งมาจั่งซี้นะ
แม่นอยากไปเห็นหมู่เพิ่นไป
อยากไปเนาะ อืม
น้องเฮ็ดหมู่ไปคิดสิว่าตัวเอง
<laughs> จะเป็นอันน่ะแม่บ้านเลี้ยงน้องซั้นเนาะ
โดย
ได้น้องเตี้ยนี่น้องเตี้ยมักเด็กน้อยบ่
โดย
แม่น เพิ่นมักเด็กน้อย
โดย
ไปเลี้ยงน้องอันนี้น้องเตี้ยนี่ไปเลี้ยงน้องไปเป็นแม่บ้านถูบ้านแล้วก็เอาน้อง
โดย
อืม ก็สิอยู่ได้ ส่วนน้องพัดนี่ประเภทแบบขายสิ่งขายของ แม่นบ่
แม่น
<laughs> เอื้อยเบิ่งสไตล์หั้นนะ
โดย
แม่นเอื้อยก็เบิ่งออก
คือสิมักนั่งมักหยังหั้นนะ
แม่น
มักขายเครื่องขายของสิประมาณนี้
โดย
เออ แววตาแล้วก็รูปร่างคือน้องเตี้ยสิมักพายแบบ ล้างถ้วยล้างบวงบ่เป็นแม่บ้านบ่สิอาจสิมักอยู่บางคนนี่
โดย
เออ อ่ะจั่งใดก็สู้ต่อและสละเอ้ยถ้าว่าสิได้ไปพุ่นก็ได้
โดย
อืม เดี๋ยวก็บ่มามื้อนี้ก็บ่ฮู้ได้เนาะจั่งใดว่าโอ๊ยว่า จริงน้องพัดนี่ไปทางใดวะช่องเฮือนบ่เห็นเท่าไปถามแม่ใหญ่ผู้ใดจั่งสิฮู้เนาะ
โดย
โดย
เออเออๆๆอ่ะสู้ชีวิตต่อไปล่ะเอ้ย
โดย
ห้องน้ำได้แล้วบัดพากันหนีแล้วบัดนี้
โดย
หาเงินมาได้สิเฮ็ดหยังน้องพัดน่ะ หือ
จักแหละ
จักแหละ
แม่น ได้มาก่อนจั่งสิรู้แนวเฮ็ด
อืมยังบ่รู้เนาะ
โดย
โดย
แต่ความอยากได้มันก็อยากได้เบิดทุกอย่างแหละเนาะล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าความหาเราชอกหายังบ่เก่งหรือว่าความสามารถเราสิไปฮอดไส
โดย
โดย
อืม จั่งใดก็สู้ต่อคือว่าแหละดีแล้วซุมเจ้าจักอยากหาเงินหาคำ
โดย
เลี้ยงครอบครัวเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งต่อไปอีกเนาะเป็นผู้ใหญ่มื้อหน้า
โดย
ดีใจนำล่ะเอ้ย
โดย
จั่งใดก็ทางน้องพัดเพิ่นก็สิไปรดผักรดหญ้าบ่ย่างไปบ่ล่ะ
โดย
แม่น
หรือว่าขี่รถ
ย่างไปรถเพิ่นน่ะลกไปพู้นแหละ บ่ได้ไปจั่งใดเพิ่นว่าสวย
อ้าวจักลักนี่เจ้าย่างลงไปนี่
ตอนแลง
บ่ได้ไกลนะทางแวะบ่อนห้องซอยนี่
แล้วตีนบ้านนี่
อืม
บ่อนเรือนหลังน้อยๆนะ
น้องเตี้ยบ่ได้ไปบ่
บ่
ไปแต่น้องพัด ย่างไปรดกับเอื้อยจ้อยบ่
โดย
โดย
เออโดยๆๆอ่ะจั่งใดก็ให้ทางน้องเพิ่นไปซะพ่อพี่น้องเอ้ยไปเปียกไปงานเนาะสวยเด้
โดย
จั่งใดทางเอื้อยก็กลับก่อนนี่ล่ะเอ้ย
โดย
โดยอ่ะสบายด
สบายีดี
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็ได้เข้ามา โอ้มาลมน้ำน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็สิไปไทยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ทางสาวนวลก็มา บังเอิญมื้อนี้ก็เนาะบ่คิดบ่ฝันว่าทางน้องเพิ่นสิไปไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าไปอยู่แถวอุบลเพิ่นว่าเนาะทำเวียกทำงานอยู่ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแถวอุบลจัง ไปทำสวนหมักพริกเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเฮ็ดไวก็ได้ไวถ้าเฮ็ดช้าก็ได้ช้าถ้าเฮ็ดแล้วไวเพิ่นก็สิกลับมาไวเพิ่นว่าเนาะกำหนดนี่อย่างล่าช้านี่1 เดือนเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยอ่ะจั่งใดก็ให้ทางน้องเพิ่นโชคดี มีชัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้โชคให้หมานเรื่องเงินเรื่องคำคือว่าแหละเนาะคนเฮามันก็เลือกปัญหาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องดิ้นรน หาเงินหาคำคือว่าแหละเงินคำบ่มีอิหยังมันก็ยากเนาะ ใช้ยากอยู่ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี